สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ พลัส มีรางวัลที่หนึ่งทุกงวด
มวย บี ไบร บรวน บรัม ปรำมวย ปรำปี
รูปร่างที่ผิดเพี้ยนไปจากปกติ รสชาติที่หยาบกระด้าง ราวกับเศษดินแดง กลิ่นฉุนของใบหญ้าที่เขียวขจี เสียงของแมลงที่ดังกึกก้องในยามค่ำคืน ภาพบรรยากาศของต้นไม้ท่ามกลางความมืดมิด ทุกสิ่งล้วนเป็นธรรมชาติที่สวยงาม แต่เมื่อมันอยู่ผิดที่ผิดเวลา มันจะแปลเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัว
โอ้ พ่อ สวนยางที่เนี่ยใหญ่เนาะ
ก็ประมาณสิบห้าไร่เนี่ยถ้ากรีดกันสองคนเนี่ยใช้เวลา สามสี่ ชั่วโมง และยิ่งถ้าเกิดกรีดคนเดียวนะ <laughs> คูณสองอ่ะ
อือหือนานขนาดนั้นเลยเหรอ
ยิ่งมือใหม่แบบแกด้วยนะ <laughs> รับรองทั้งวันก็ไม่เสร็จ
โอ้โหพ่อก็ดูถูกผมเกิน เออพ่อ แล้วไอ้ หลักเขตสวนยางเรามันอยู่ตรงไหนพ่อ
ก็ตรงที่กรีดยางเนี่ยเดินไปหน่อยจะเจอกระท่อม ลุงเพชรแกจะดูแลอยู่ตรงนั้นน่ะ
ลุงเพชร เขาเป็นใครพ่อ
ลุงเพชรเนี่ย แกเป็นคนกรีดยางที่เนี่ยมานานแล้ว
อืม
แล้วแกเป็นเขมรดั้งเดิม แกพูดไทยไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
นะ
แต่แกใจดีนะ เจอแกเนี่ยทักทายแกหน่อยแล้วกัน
ได้ครับพ่อ เออแล้ว ที่นี่เขากรีดยางกันยังไงพ่อ
เขาก็กรีดสองวันน่ะหยุดวันหนึ่ง เออ ระวังด้วยนะ เหวท้ายป่ายางเนี่ย ถ้าแกตกไปนะรับรองไม่มีใครเจอแกแน่
อืม ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อ ผมระวังตัวอยู่แล้ว
เออว่าแต่ แกกรีดยางครั้งแรกนี่แกกลัวไหม
ไม่อะพ่อ ธรรมดา ผมไม่ใช่คนกลัวผีอยู่แล้ว
ไอ้ผีไม่เท่าไหร่หรอกแต่คนนี่น่ากลัวกว่าผี
ยังไงพ่อ
ก็แกลองคิดดูสิ ว่าป่ายางตรงเนี้ยติดกับอะไร เขาไม่ชอบหน้าพวกเรา แค่เขาเห็นเขาก็อยากลอง
อยากลอง ลองอะไรอ่ะ
ลองของเขมรไง เออ พ่อยังไม่อยากปล่อยแกไปคนเดียวนะ เดี๋ยวอาทิตย์เนี้ยพ่อจะอยู่เป็นเพื่อนแก
ขอบคุณมากพ่อไม่ต้องห่วงผมเลยนะพ่อ ไอ้เรื่องแบบเนี้ย ผมไม่กลัวหรอก
อ่ะกรีดยาง
โหแต่มันกว้างใหญ่จริงๆนะพ่อนะ
โบละไวคเมน
เฮ้ย ลุง โหเล่นอะไรเนี่ย
โบละไวคเมน
ฮะ ลุงพูดว่าอะไรนะครับ
ไอ้หนุ่มมากรีดยางคนเดียวเหรอ
อ๋อ เออผมไม่ได้มากรีดคนเดียวครับลุงผมมากับ
อ้าว เฮ้ย ลุงเพชร เมาวะเนี่ย
นิดหน่อยนิดหน่อย
อ้าว คนรู้จักพ่อเหรอครับ
เอ้า คนที่พ่อพูดให้ฟังไงลุงเพชรอ่ะ
อ๋อลุงเพชร สวัสดีครับลุง ผมชื่อเก๋นะครับ เพิ่งมากรีดยางที่นี่ได้ไม่กี่วันครับ
เออเออสวัสดี
เออลุงเพชรเดี๋ยวฝากเจ้าเก๋ไว้กับลุงหน่อยนะเดี๋ยวผมจะไปกรีดยางท้ายป่า
เออ
ฝากด้วยลุง
อืม
พ่อไม่รับเหรอพี่
เออดิ เสียดายเมื่อวานเพิ่งหยุดไป ราคายางยิ่งดีอยู่ด้วยตอนนี้
แล้วพี่ไปคนเดียวได้ไหม
ไปอะไปอยู่แล้ว แต่ พี่ยังจำแถวยางของเราไม่ได้เลย
ดูดีๆก็ได้พี่แล้วเดี๋ยวข้าพ่อมาฉันจะบอกเขาให้
อืม เอางั้นก็ได้ งั้น เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
จ้ะ
อืมเอาโทรศัพท์ไปด้วย ตอนนี้ยางราคาดีต้องรีบไปหน่อย
โบเราะไวยเขมร มวย บี ใบ รวน ปรำ ปรำมวย ปรำปี มวย บี ใบ
อ้าวลุงเพชร ได้กี่แถวแล้วครับ ไม่ตอบ เฮ้ย ลุงเป็นไรอ่ะ
บูเราะไวเขมร
ลุงลุง ลุง
บูเราะ
ลุง
ไวเขมร
เฮ้ย ลุงลุงลุงเป็นไรลุง
ไวเขมร
เฮ้ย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 
ไวเขมร
เฮ้ย
บูเราะ
เฮ้ย
ไวเขมร
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เขมร
โอ้ย เฮ้ย
บูเราะไวเขมร บูเราะไวเขมร
แอม แอมเปิดประตูหน่อย แอม แอม
อ่ะทำไมวันนี้กลับมาไวแล้วพี่
แอม พี่ พี่เจอผี
ผีอะไร ผีที่ไหน
ผีผีลุงเพชรที่สวนยางไง อ้าวพ่อ
แกว่าไงนะ
ก็ ผีลุงเพชรกับพ่อผีลุงเพชรที่สวนยางอะพ่อ
พี่เจอแกจริงๆเหรอ
เออดิ ตอนแรกก็คือคิดว่าเป็นคน แต่พอเดินเข้าไปใกล้ๆอะ แขนแกไม่มีแขนแกหายไปข้างหนึ่งอะ แล้ว แถมแกยังทำตัวแปลกๆด้วยนะพ่อ
อ้าว แล้วนี่พ่อไม่ได้บอกพี่เขาเหรอ
เอาพ่อนึกว่าแกรู้แล้ว คนกรีดยางทุกคนเนี่ยก็เจอกันหมดแล้ว
นี่ มีผมคนเดียวเหรอพ่อที่ไม่รู้อะไรเลยเนี่ย
วันเนี้ยที่พ่อกลับมาช้าเนี่ย ก็ไปงานศพของลุงเพชร แล้ววันที่แกหยุดเนี่ยลุงเพชรแกโดนโจรปล้น
โจรปล้น นี่ มันเอากันถึงชีวิตเลยเหรอพ่อ
ก็เออสิวะ ลุงเพชรเนี่ยแกเป็นคนหวงยางมาก เมื่อคืนแกไปนอนเฝ้ายางที่กระท่อมของแก แล้วแกก็เจอไอ้นรกนั่นเอามีดปังตอ ฟันแขนแกจนขาด
มวย บี ใบ บวน บรัม บรัมมวย บรัมปี
แม่งเอ้ย ทำไมคนมันโหดร้ายได้ขนาดนี้วะ
ก็เออสิวะไม่ใช่แค่นั้นนะเว้ย มันยังเอาไฟเผาลุงเพชรทั้งเป็นอีก
โชคชะตานำพาเรามาพบกับอะไรบางอย่าง ทุกอย่างถูกกำหนดไว้ราวกับมีคนจับวาง จงหลีกเลี่ยงสิ่งที่จะนำพาไปยังโชคชะตาที่เลวร้าย ถึงแม้โชคชะตานั้น ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ก็ตาม